สวัสดีครับวันนี้จะมาสาธิตการต่อแมกเนติก2เฟส แมกเนติก 220 โวลต์นะครับ เข้ากับ ทำงานหมุนมอเตอร์นะครับอันนี้ผมจะมาแนะนำชุดสาธิตของผมก่อนนะครับ คืออันนี้จะเป็นชุดที่เราต่อ ไอเบเกอร์นะครับ อันนี้ที่ผมทำนี้ผมจะเติมสวิตช์ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับ เพื่อที่จะได้ตัดต่อวงจรถ้าเกิดเรายกไอ้ เบเกอร์ตัวนี้แล้วอ่ะ มันก็จะทำงานทันทีฮะผมจะมีสวิตช์มาควบคุมอีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้เป็นสวิตช์กลางทางนะครับ ถ้าเกิดเราตัวนี้ยังไม่มีไฟนะครับ อันนี้ผมจะมา สาธิตกันแนะนำให้นะครับอันนี้เราเวลาเราต่อไฟใช้งานนะครับ อันนี้ปลั๊กอยู่นี่ครับยังไม่ได้ต่อไฟเข้านะครับ ถ้าเราต่อไฟใช้งานครับสีน้ำตาลนี้จะเป็นสายไฟเข้านะครับคือ L1 สายสีฟ้าจะเป็นสาย neutral นะครับเราจะมาเข้าอีก จนสกรูตัวนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นใน ตัวโยกปิดเปิดไอ้เบรกเกอร์นะครับแล้วผมก็จะมา พอออกจากไฟแล้วจะมาเข้าสวิตช์ กลางทางอีกหนึ่งตัวนะครับพอออกจากกลางทางก็จะมาเข้าฟิวส์นะครับ พอออกจากฟิวส์ก็จะมาเป็น terminal ตัวสีน้ำตาลตัวนี้นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นในชุด ของไอ้ neutral นะครับก็จะเป็นออกจาก terminal ตัวนี้ครับเอาไปใช้งาน อันนี้ถ้าเกิดเราป้อนไฟเข้าแล้วนะครับมันก็ไฟ ก็เส้นที่มีไฟกับ เส้นที่เป็น neutral ก็จะมาต่อตรงนี้นะครับ ส่วนไอ้ แมกเนติกนะครับ ผมเองก็จำสาย terminal ออกไว้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวแมกเนติกนะครับ ก็จะมี L1 L2 แล้วก็ L3 แล้วก็ต่อเข้าไอ้ overload ชุด overload ตัวนี้ก็จะเป็น contact ช่วยนะครับของไอ้ overload แล้วพอออกจาก L1 ก็จะมาออกจากเป็น T1 T1 T2 แล้วก็ T3 นะครับก็คือไฟเข้า L1 ก็ออก T1 ตรงนี้นะครับ ส่วนไอ้คอยของแมกเนติกนะครับ จะหมุนให้ดูอีกทีนะครับคอยออกจาก แมกเนติกก็จะเป็นคอยสีดำตรงนี้นะครับ นี่ครับสีดำตรงนี้คือสีน้ำตาลกับสีฟ้านะครับตัวนี้จะเป็นไฟ 220 โวลต์เข้าคู่นี้นะครับ ก็จะเป็น A1 แล้วก็ A2 นี้ผมกำหนดให้ A1 เป็นไฟเข้า และ A2 ก็จะเป็น สาย neutral นะครับไฟเข้าคู่นี้แมกเนติกก็จะทำงานนะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้ผมเองก็จะมาต่อให้มันออก เป็นจุดเชื่อมตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ที่เราจะมองเห็น เป็นไอ คอยของแมกเนติกนะครับ จะเป็นคู่นี้ ส่วนตัวนี้ผมต่อกับ contact ช่วยนะครับนั่นก็จะเป็นขาที่ 13 กับ 14 ก็จะเป็น NO นะครับ contact ช่วย อันนี้เป็นคอยไฟเข้านะครับ นี่แนะนำการต่อนะครับ อันนี้ผมจะมาต่อการสาธิต อุปกรณ์ของผมก็จะมี ปลั๊กอันนี้ผมทำให้มันว่าเป็นแหล่งจ่ายไฟให้เข้ากับมอเตอร์หรืออุปกรณ์อะไรก็ได้นะครับ เอาเราจะมาสาธิต เลยนะครับ ครับเราก็จะมาต่อ ไฟเข้าไปไอ้ชุดคอยนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนวงจรให้ดูภายหลังนะครับ ชุดคอยเอาเข้าอีก ตัวนี้ก่อน แล้วก็มาเข้าที่คอย ครับ แล้วก็สายดิจิตอลนะครับ นี่ก็จะต่อเข้าชุดคอยของ contactor นะครับ ถ้าเราเปิดไฟเข้านะครับ contactor ทำงานทันทีนะครับ เมื่อเราจะเอาออกมาควบคุมมอเตอร์นะครับ เราก็ต้องเอาจาก เอาไฟเข้ามา L1 ไฟเข้า L1 นะครับ ออกจาก L1 ก็จะมาออกจาก ไฟเข้า L1 ออกจาก L1 ก็เป็น T1 เราก็เอาไฟตรงนี้นะครับ เข้า T2 แล้วก็มาวนลูปที่ L2 มาเข้า L3 ออกจาก L3 ก็มาออกจากเป็น terminal นะครับ เราก็จะใช้ T1 กับ T3 นะครับ อันนี้ถ้าเราเอาไฟเข้านะครับ L1 ผมจะเอาไฟเข้า L1 ก็จะเอามาจากไอ้ A1 นะครับ A1 คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เอามาเข้า L1 แล้วก็มาเข้า L1 นะครับ เราก็ มาดูนะครับ เมื่อไฟมาเข้า L1 ตรงนี้แล้วนะครับ มันก็จะออกไป T1 จาก T1 แล้วก็เอาไปเข้า T2 นะครับ เข้า T2 นะครับ ออกจาก ไปย้อนไป T2 ก็จะเป็น L2 นะครับ นี่ L2 คือตัวนี้ครับเราก็เอา L2 มาเข้ากับ L3 นะครับ L2 มาเข้า L3 เราก็จาก L3 ก็จะเป็น ออกไปเป็น T3 นะครับ นี่ครับ เราก็จะใช้งานเป็น นี่ครับไฟ อันนี้ก็ไฟจะมาจากเป็น T3 เลยนะครับ อันนี้ก็คือมันได้ผ่านไอ้แมกเนติกมาเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็คือไฟที่เราจะออกไปใช้นะครับส่วน neutral นี้เราก็มาเอาจาก neutral ตรงที่ผ่านเบรกเกอร์นะครับเราก็เอา neutral ตัวนี้ไฟที่เราจะใช้ก็เป็นคู่นี้นะครับ คู่จาก T3 กับ neutral ตัวนี้นะครับ เราก็เอาจากนิวไฟตัวนี้นะครับ ไปเข้าปลั๊กก่อน เพราะว่าเราจะเอาปลั๊กเป็นตัวแสดงผลนะครับ จาก T3 มาเข้าปลั๊ก มาเข้าปลั๊กนะครับ แล้วเราก็จะเอาจาก neutral นะครับมาเข้า ปลั๊กตัวนี้นะครับ neutral นี้ผมก็จะเอามาจาก เบรกเกอร์นะครับ แล้วก็มาเข้าปลั๊ก นี่นะครับ ถ้าเรายกกันเอาเรียบร้อยนะครับเปิดสวิตช์ไฟก็จะมาจ่อที่ปลั๊กหรือเราจะเอาไปควบคุมมอเตอร์ก็ เข้ามอเตอร์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูวงจร การต่อนะครับ ส่วนวงจรที่เรามาใช้กันนะครับก็จะมีเข้า ไฟ L1 แล้วก็ neutral แล้วผมจะมาเข้าสวิตช์หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มาเข้าฟิวส์ นี่เข้าฟิวส์นะครับ พอจะเห็นนะครับ แล้วก็มาดูแมกเนติกนะครับ แมกเนติก นี้ทั้งหมด แมกเนติก อันนี้เป็น L1 L2 L3 เรามาพอมาเข้าชุด overload แล้วก็เป็น T1 T2 T3 นะครับ แต่เวลาเราต่อนะครับ เมื่อผ่าน overload แล้วเนี่ย เราก็เอาไอ้ไฟนะครับ จาก L1 มาเข้า L1 ต่อจาก L1 มาเข้า T2 ออกจาก T2 ก็จะไปย้อนมาเข้า L3 แล้วออกจาก L3 อันนี้จะเป็นจุดที่ใช้งานนะครับ คือ T3 แล้วผมเองก็จะเอานิวตันมาอีกตัวนะครับ อันนี้เป็นนิวตัน ที่ผมเอามาเข้าปลั๊กนะครับ นี่นะครับที่เราต่อวงจรตะกี้นี้นะครับเอามาเข้าปลั๊กตัวนี้เราจะเอามาเข้าไอ้มอเตอร์ก็ได้นะครับ เข้ามอเตอร์มอเตอร์ก็หมุนนะครับ ถ้าเรากดสวิตช์ไปแล้วนะครับ ครับหลักการอธิบายนี้ก็คือถ้าเกิดเรา เปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ เมื่อเราจ่ายไฟกันแล้วเราเปิดสวิตช์ แล้วเราต้อง เรามาดูไอ้ วงจรอันนี้เป็นวงจรควบคุมกำลังนะครับ แล้วเราก็ต้องมี contact ช่วยด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็ คอยนะครับ คอย เราต้องเอาไฟมาเข้าคอยด้วยนะครับ ที่ผมเข้าคือไอ้ชุด A1 A2 ที่ผมเอาเข้าก็จะเป็น L1 นะครับ L1 ออกจาก A2 ก็เป็นนิวตันนะครับ นี่นะครับหลักการอธิบายวงจรนะครับเมื่อเราปล่อยกระแสไฟเข้ามาแล้วนะครับมาเข้าไอ้คอยของมันนะครับ พอมาเข้าคอยเนี่ยไฟก็จะมาจ่อที่ วงจรตัวนี้มันก็จะเป็น NO เป็น NC นะครับไฟก็จะมา ต่อเข้าตัวนี้วิ่งวนมาตัวนี้นะครับมาจ่อที่ L3 นะครับ ไฟก็จะมาเข้าที่ T3 เราก็จะมา เอาจากนิวตันตัวนี้มาเข้ามอเตอร์มือเริ่มมาเข้าปลั๊กของเรานะครับมอเตอร์ก็ทำงาน เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กให้ดูนะครับ ครับตอนนี้ผมก็เสียบ ปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ถ้าเกิดเราเปิดสวิตช์นะครับสวิตช์ตัวนี้นะครับ แมกเนติกก็จะทำงานนะครับ เนี่ยเรามันยุบไปแล้วนะครับ พอแมกเนติกทำงานแล้วปลั๊กก็จะมีไฟนะครับปลั๊กที่ผมทำตัวสีเขียวนี่นะครับ ผมจะให้แสดงผลด้วย มอเตอร์ พัดลมของผมนะครับ จะเสียบปลั๊กนะครับ แล้วผมก็เปิดสวิตช์เป็นเบอร์3เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราเปิด ไอ้สวิตช์ตัวนี้นะครับ พัดลมก็จะทำงานนะครับเหมือนอย่างมอเตอร์ตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่เราปิดนะครับ ทีนี้เราก็จะเปิดนะครับ แมกเนติกทำงานนะครับ อันนี้เป็น แมกเนติกควบคุมไฟ1เฟสนะครับควบคุมมอเตอร์1เฟส หากตกบกพร่องตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ